สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับของนครลำปาง มารายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศนั่นเองครับสำหรับกรมอุตุนั้นได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 10 แล้วสำหรับพายุฤดูร้อนที่จะถล่มภาคเหนือใน 9 จังหวัดนั่นเองครับกรมอุตุก็ประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 10 สำหรับพายุฤดูร้อนถล่ม 9 จังหวัด จะส่งผลให้เกิดฟ้าผ่าลมแรงลูกเห็บตกด้วยบางแห่งนั่นเองครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 10 มีผลกระทบก็คือถึงวันที่ 11 คือวันนี้นั่นเองระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเมียนมาและภาคเหนือตอนบนนั่นเองลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งด้วยรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ก็ต้องคอยระวังนั่นเองครับ จึงขอประกาศให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของท่านถ้าเอาไปไว้ในที่โล่งแจ้งนั่นเองครับสำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับสำหรับวันที่ 11 ก็คือวันนี้ก็คือภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่และจังหวัดตากนั่นเองครับจึงขอออกประกาศให้ติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาโดยตรงนั่นเองครับหรือที่เบอร์โทร 023994012 ถึง 13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายก็ลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับพายุและฝนฟ้าต่างๆนั่นเองครับ